สวัสดีจ้า แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านค่ะ พักกายพักใจค่ะ แฟนคลับที่น่ารัก ก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆ เป็นขวัญกำลังใจนะจ๊ะ พี่กุ้งก็ไม่ได้ไปไหนก็นอน นอนแล้วก็แต่งตัวสวยๆอยู่ที่บ้าน <laughs> นี่ค่ะ นอนนอนพักกายพักใจมีความสุขค่ะ เราจะต้องอดทนเนาะ เพราะว่าไม่นานแล้วล่ะค่ะ ไข้หวัดโควิด-19 เดี๋ยวก็คงจะดีขึ้น แล้วก็ต่อไปก็อะไรอะไรก็จะดีขึ้น เพราะว่า อากาศช่วงนี้ร้อนมากนะคะ พวกเชื้อโรคเนี่ยมันจะกลัวความร้อนนะคะ เราก็ควรอยู่ที่บ้าน เปิดแอร์เย็นๆ เห็นไหมคะ <laughs> เปิดแอร์เย็นๆ มีความสุข โรคภัยก็ไม่ เข้ามาหาเราได้ แล้วก็พี่กุ้งเนี่ยก็จะมารับประทานนะคะ เกี่ยวกับพวกสมุนไพร มีกระเทียม มีต้นหอม มีข่า มีตะไคร้นะคะ แล้วก็ อันดับ ที่2นี่ก็คือฟ้าทลายโจรนะคะ แล้วก็ ยาหอม ยาธาตุ5เจดีย์ลองซื้อมา ชงดูนะคะ มันจะรักษาระบบเกี่ยวกับลำคอของเรานะคะ ก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านน่ะ ไม่ต้องไปกลัวเลยนะคะ เราก็พยายามอยู่ที่บ้านนะคะ มีความสุขอยากกินอะไรก็ซื้อกับข้าวมาตุนไว้นะคะ ว่างๆก็กินมาม่าเนี่ยก็ได้ ไข่ต้มอย่างเงี้ย ไข่เจียว ไข่ตุ๋นได้หมดค่ะนะคะ ขอให้เรา มีกำลังกายกำลังใจเนาะ ไม่ต้องเหนื่อยล้า ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เราก็แต่งตัวสวยที่บ้านได้ ไม่จะไปไหนก็ไม่จำเป็นจะต้องไปไหนก็ได้ค่ะ แฟนคลับ นะคะ แล้วเราก็มาทักทายแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่าน บางคนก็ถามว่ายิ้มหวานจังเลย อันนี้ยิ้มด้วยความจริงใจเลยนะเนี่ย ตอนนี้พี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้ง สม่ำเสมอนะ เดี๋ยววันไหนพี่กุ้งจะโชว์กิน มะเขือเทศนะ มะเขือเทศเนี่ยพี่กุ้งชอบเป็นชีวิตจิตใจเลย กินแล้วผิวจะสวย สวยจากภายในออกภายนอก มะเขือเทศ แล้วก็สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะ จะดีมากๆเลย เนี่ยนอนเล่น ผ่อนคลายนะคะ อันนี้เป็นเสื้อมังกร อันนี้จะคลุมไว้ <laughs> ก็พี่กุ้งก็อยากให้แฟนคลับทุกท่านน่ะ หันมาสวดมนต์กันทุกคนนะคะ แล้วโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มารุมเรา นะ เชื่อพี่กุ้ง พี่กุ้งรับประกันเลยนะคะว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพมีจริงนะคะ จ๊ะอี สู้ๆสู้ๆไปด้วยกันนะจ๊ะ พี่กุ้งก็ไม่ได้ขายของมาจะเดือนกว่าแล้วจะ2 เดือนแล้วค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ ยอมรับสภาพได้นะคะ คนเราไม่ตายถ้ายังไม่ขาดน้ำดื่มนะ จริงๆขาดข้าวไม่ตายเท่าไหร่แต่ขาดน้ำดื่มเนี่ยตายแน่ <laughs> I love you. Bye bye.